โจ๊กเกอร์เวอร์ชันที่ real และ dark ที่สุดผมยกให้เป็นเวอร์ชันของวาคีนฟินิกซ์ในปี สองพันสิบเก้า ที่เล่าเรื่องตามหลักความเป็นจริงไม่มีพลังพิเศษใดๆทำให้โจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้แตกต่างจากโจ๊กเกอร์เวอร์ชันอื่นๆไปโดยปริยาย โดยในเวอร์ชันนี้จะเล่าเรื่องตั้งแต่สมัยโจ๊กเกอร์ยังไม่เป็นโจ๊กเกอร์ เป็นเพียงชายธรรมดานามว่าอาร์เธอร์เฟล็กผู้ที่มีชีวิตอาภัพทั้งเรื่องครอบครัว หน้าที่การงานและความรัก จริง ๆ แล้วเขาก็เพียงแค่ต้องการจะมีชีวิตที่ดี เป็นที่ยอมรับจากผู้คนในฐานะนักแสดงตลก แต่ชีวิตก็เล่นตลกกับเขา เขาถูกคนรอบข้าง กดขี่เหยียบย่ำ เมื่อสันติไม่ใช่คำตอบและทุกทางออกก็มีแต่ปัญหา ชีวิตที่เข้าขั้นวิกฤตกลับถูกพลิกให้กลายเป็นโอกาส เมื่ออาเธอร์เกิดน็อตหลุดและก่อความให้กับเมืองก็อตแทม แต่กลับกลายเป็นว่าผู้คนดันชื่นชอบเขาที่เขาทำแบบนั้น และต่างพากันยกย่องสรรเสริญว่าเขาคือผู้ปลดปล่อย นี่คือความรู้สึกที่อาเธอร์ตั้งตารอมาทั้งชีวิต และมันได้ถูกส่งมอบให้เขาเมื่อเขาได้กลายเป็นโจ๊กเกอร์ ซึ่ง mood and tone ของตัวละครก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด และน่าติดตามมากๆทำให้ผมรอภาคต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ จนมาถึงในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ที่ภาคต่ออย่าง Joker Folie à Deux กำลังจะเข้าฉายในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ จากตัวอย่างในภาคนี้จะมีคนรักของโจ๊กเกอร์อย่างฮาร์ลีย์ควินที่รับบทโดยเลดี้กาก้ามาร่วมจอด้วย ได้ยินมาว่าภาคนี้จะเป็นในรูปแบบของ musical ซึ่งผมว่ามันต้องสนุกแน่ ๆ และผมเชื่อว่า mood and tone ของหนังภาคนี้จะต้องแตกต่างจากภาคแรกมาก ๆ และดูเหมือนจะยังคงรักษาความ real เอาไว้ เพราะนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของเวอร์ชั่นนี้เลยจริง ๆ ทุกคนสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ที่ Major Cineplex และถ้าอยากรับชมในความชัดระดับ ซิกซ์ เค และจอใหญ่แบบเต็มๆตา แนะนำให้ชมในระบบ IMAX นะครับ